สวัสดีเพื่อนๆชาว Mister Kai Relax ทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะผมเนี่ยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติไทยเราเหมือนเดิมนะผมยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยดูช่วยแชร์ช่วยกด subscribe นะฮะช่อง Mister Kai Relax ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจเนี่ยทำคลิปกันต่อไปนะครับผมก็หลังจากที่จบรายการแข่งขัน Nation League เนี่ยหรือรายการ วี เอ็น แอล นะที่เป็นตัวย่อเนี่ย ก็จะมีอีกรายการหนึ่งนะ สองรายการดิก็คือมันจะมี อ่าวอลเลย์บอลหญิง avc คัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ซึ่งทั้งสองสนามเนี้ยที่ประเทศไทยเนี่ยและประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือจะจะแข่งขันนะครับผมก็คือ avc คัพเนี่ยฟิลิปปินส์จะแข่งขันนะครับแต่ทางอาเซียนกลางปีเนี่ยประเทศไทยน่าจะเป็นคนจัดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะข้อมูลอาจจะไม่แน่นนะฮะแต่ว่า ก็ทางนายกสมาคมเนี่ยฮะอย่าง คุณสมพรใช้บางอย่างเนี่ยก็ได้มีการบอกว่า กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่า อาจจะส่งตัวจริงนะครับก็คือทีมชุดใหญ่ของทีมชาติไทยเนี่ยลงในรายการ avc คัพกับรายการอาเซียนกลางปีก็ได้นะครับผมอันเนี้ยมันยังไม่ confirm นะครับผมอันนี้คือผมอ่าน สกู๊ปนะครับในไทยรัฐสปอร์ตออนไลน์นะครับผมยังไงต้องขออนุญาตนะครับ นำข้อมูลนะครับมา ให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้กันนะครับผม ซึ่งก็มีแฟนวอลเลย์บอลหลายคนเนี่ยก็คิดต่างมุมว่า นี่อย่าส่งชุดใหญ่เลยนะครับส่งชุดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมีการบาดเจ็บอีกรุ่นน้องก็มี ยู ยี่สิบ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับตัว เก่งๆตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้เล่นในรายการ วี เอ็น แอล เนี่ยเอามาใช้บ้างก็ได้นะครับผม ส่วนอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าก็ดีแล้วครับผมใช้ ชุดใหญ่ดีแล้วนะครับมันจะได้ เป็นการซ้อมทีมไปในตัวด้วยนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับนอกจากจะมีรายการ avc คัพเนี่ยกับรายการอาเซียนกลางปีเนี่ยมันก็จะมีรายการใหญ่อีกหนึ่งรายการนะครับที่รอ ทีมชาติชุดใหญ่อยู่นะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ประเทศโปแลนด์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ย มันเป็นรายการบิ๊ก บิ๊กแมตช์เลยยิ่งกว่า วี เอ็น แอล ครับก็คือชิงแชมป์โลกเนี่ย ความสำคัญเนี่ย รองมาจากโอลิมปิกเท่านั้นเองนะครับผมก็คือเป็นมหกรรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอะครับก็คือเหมือนฟุตบอลโลกก็นั่นแหละฮะที่แบบเขาจะแข่งขันกันนะครับผมก็ หลายคนเนี่ยบอกว่า กลัวนักกีฬาบาดเจ็บด้วยแหละเพราะว่าอ่าไอ้รายการสองรายการนี้ขั้นกลางเนี่ยระหว่างก่อนจะไปอ่าในศึกใหญ่เนี่ยคือชิงแชมป์โลกเนี่ย avc คัพกับอาเซียนกลางปีเนี่ยไม่มีอันดับโลกอยู่แล้วนะครับมันเหมือนว่าเป็น อ่าการแข่งขันนะฮะในเอเชียนะครับผมก็ปกติ avc คัพเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งชุดใหญ่มาอยู่แล้วนะ ปกตินะเขาส่งแบบชุดเด็กอะ่ะ เออ แล้วมี แล้วมีเมื่อปี สองพันสิบแปด นะที่แบบ อ่า รายการแบบติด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 กันแบบเนี้ย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บด้วยนะฮะ ก็คนก็กลัว อาจจะกลัวแบบเหมือนปี สองพันสิบแปด หรือเปล่าในรายการชิงแชมป์โลกนะครับ เพราะว่า ปีนั้นเนี่ยมีการแข่งขัน อ่า วี เอ็น แอล นะครับผม แล้วก็มี อะไรนะ รายการของชิงแชมป์เอเชียหรือเปล่าผมจำไม่ได้หรือว่ารายการ เอ วี ซี คัพนี่แหละ แล้วก็มี เอเชียนเกมด้วยมั้ง ใช่มีน่าจะมีเอเชียนเกมด้วยตอนนั้นนะฮะ คือรายการเยอะมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยชิงแชมป์โลกนะครับ ก็ปรากฏว่า โอ้โห ทีมชาติไทยเราเจ็บระเนระนาดเลยอะ ก่อนไปชิงแชมป์โลกเนี่ย ชัชชุออนเนี่ยเจ็บแล้วหนึ่งนะครับ แล้วต่อมา เนี่ย น่าจะเป็นรายการ ไม่ เอ วี ซี คัพ ก็รายการชิงแชมป์โลกเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่รายการชิงแชมป์โลกดิ รายการ ชิงแชมป์เอเชียหรือเปล่าไม่ทราบ ที่แข่งที่ไทย น่าจะใช่ น่าจะแข่งที่ไทยเนี่ย หัตถยาบำรุงสุขเจ็บอีกนะครับ ก็ปรากฏว่าชิงแชมป์โลกเนี่ย เจ็บไปสองนะฮะ ก็ไม่ครบทีม ไม่ครบทีมนะครับผมก็เจ็บนะฮะ พอไปชิงแชมป์โลกเนี่ย อาชญาพรก็ไปเจ็บอีกนะครับ ในแมตช์ที่เจอกับสหรัฐนะครับ แล้วก็ พิมพิทยาก็เจ็บอีก แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่าเจ็บ ในแมตช์ไหนนะครับ แต่ก็นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่อยากให้เกิด แต่มันก็เกิดนะครับ แต่ปีนั้นเนี่ยเราก็ ทีมสตาฟโค้ชเนี่ยบอกว่าวางเป้าหมายไว้ใน ในปี สองพันสิบแปด นะ บอกว่า ขอให้เข้ารอบแรกไปก่อน แล้วก็สามารถเข้าได้นะฮะ เราไปตกรอบสองนะ คือเราขี่เกาหลีใต้ตกรอบแรกไปเลยฮะ แล้วก็เกาหลีใต้ปีนั้นมัน ผลงานก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนโค้ชมาเป็น อ่า โค้ชใหม่นะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นโค้ชที่ทำให้พวกเธอเนี่ยได้ไปโอลิมปิกนะครับผม แล้วก็ได้ที่สี่โอลิมปิก สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับผม ใน ในปีนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าใน ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย ในรายการแรกเนี่ยคือ วี เอ็น แอล เนี่ย ทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานไม่ค่อยดีด้วย ชนะสอง ใช่ไหม ชนะสอง เองอ่ะ จาก สิบหก ทีมอ่ะ ชนะแค่สองทีมมั้ง น่าจะชนะทีมเยอรมนีนะ ถ้าจะไม่ผิดกับทีม โปแลนด์เท่านั้นเองนะครับผม ที่ ที่เราสามารถชนะเขาได้ในปี สองพันสิบแปด ปีนั้นฮะ แต่โชคดีว่าปี สองพันสิบแปด ปีนั้นเนี่ย คือ วี เอ็น แอล อ่ะ ยังไม่มีการนับคะแนนนะครับผม เพิ่ง ซึ่งมานับคะแนนเมื่อปีที่แล้วเองคือปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ซึ่งมันก็ดวงซวยอีกอะที่ปีนั้นนับคะแนนแล้วด้านทีมชุดใหญ่เราติดโควิดเลยส่งทีมเฉพาะกิจไปอีก แล้วทำให้แบบ โอ้โห ทีมชาติไทยจากอันดับที่ แรงกิ้งอันดับโลกก็ไม่ดีอยู่แล้วฮะ ก็ตกไป สิบเก้า เลยนะฮะ ซึ่งมาปีนี้แหละ ที่ขึ้นสามารถขึ้นมาเป็น สิบสี่ ได้นะครับผม นะ เออ ปีนั้นก็ เชื่อว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนด้วยแหละ เพราะว่าตีหนักหน่วงขึ้นอะไรดีขึ้นนะเออในปีสองพันสิบแปดอะแต่ก็อย่างที่บอกครับ ปกติเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยจะชนะ วีคละหนึ่งแมตช์แต่ปีนั้นเนี่ย หลังจาก คิดว่าตอนตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะฟอร์มดีนะ หลังจากที่มาเล่นในบ้านนะ ก็คือมาเล่นที่กรุงเทพมาเล่นที่ อ่าภู นครปฐมนะฮะแพ้รวดเลยฮะหกเกมติดเลยแพ้รวด แต่เราก็เกือบ ชนะญี่ปุ่นได้ สามสองนะแต่เราก็ยังไม่สามารถชนะได้ ซึ่งปีนั้นเหมือนว่าเราจะแพ้เกาหลีใต้ด้วยนะ เออเราแพ้เกาหลีใต้ด้วยปีสองพันสิบแปดนะฮะในศึก วี เอ็น แอล นะปีนั้นนะอืมผลงานไม่ค่อยดีนะเพราะว่าจำได้ว่าปีนั้นเนี่ยทีมชาติไทยน่าจะมั่นใจว่า เราเจ๋งอ่ะเพราะว่าเหมือนว่าปลื้มจิตเนี่ยตัดผมเหมือนเปิดข้างแบบเรียกความมั่นใจตัวเองแต่ปรากฏว่าทีมก็เขาเรียกว่า ฟอร์มฟอร์มในรายการ วี เอ็น แอล ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับผมอืม ก็ต้องมารอดูกันครับว่า ในสองรายการนี้คือ avc คัพเนี่ยกับ อาเซียนอาเซียนกลางปีเนี่ย เราเนี่ยจะจัดชุดใหญ่หรือชุดสำรองไปนะครับผมก็มันก็มีตัวอย่างแล้วในปีสองพันสิบแปดที่ โอส่งผู้เล่นตัวหลัก ทุกรายการเลยปรากฏว่าก็เจ็บกันหลายคนเลยนะฮะเจ็บตั้งแต่แบบรายการอา เอเชียนเกมนะครับแล้วก็น่าจะเป็น avc คัพหรือไม่ก็อ่า ชิงแชมป์เอเชียทุกอย่างเนี่ยก็ก็เจ็บแล้วก็ไปเจ็บที่ชิงแชมป์โลกอีกนะครับก็ มันก็มีตัวอย่างแล้วแหละว่าถ้าส่งตัวจริงทุกรายการไปเนี่ยร่างกายของพวกเธอเนี่ยอาจจะไม่ไหวด้วยนะครับผมเพราะว่า ดูดูจาก ไม่ว่าจะเป็นโค้ชออสหรือสตาฟโค้ชต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่า ทีมเราปัจจุบันน่ะมีผู้เล่นที่หลากหลายขึ้นนะครับเลือกสามารถแบบว่าเลือกใคร ไปเล่นในรายการต่างๆได้มากยิ่งขึ้นกว่าชุดเจ็ดเซียนที่ผ่านมาด้วยนะผมก็ มันก็แล้วแต่ผู้บริหารสมาคมแหละว่าเขาจะคิดยังไงนะฮะ อ๋อแต่ว่าก่อนจะไปแบบชิงแชมป์โลกเนี่ยมันก็จะมีในเดือนกันยาเนี่ยที่ ทีมชาติไทยเนี่ยจะไป อ่าเรียกว่าอะไรเก็บตัวไป ไปซ้อมนะฮะกับทีมเซอร์เบียนะฮะ อีกด้วยอ่ะก็ถ้าถ้าถ้าจะไปซ้อมกับทีมเซอร์เบียเนี่ยมันก็จะมีไอไอของทีมเซอร์เบียเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกมันก็จะเป็นแบบโอ้โหงานงานหนักเหมือนกันนะสำหรับทีมชาติไทยนะครับผมยังไงก็โค้ชอ้อเนี่ยเขาวางเป้าหมายไว้นะว่าถ้าเขาทำได้เนี่ยคืออยากให้ทีมชาติไทยเนี่ย ขึ้นไปอยู่ที่อันดับสิบของโลกหรือไม่ก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับผมมันก็จะเป็นผลดีนะฮะต่อทีมชาติไทยนะที่จะไปโอลิมปิก ในปีสองพันยี่สิบสามด้วยนะฮะถ้าเป็นเลขตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะได้ไปโอลิมปิกเนี่ยโอ้โหค่อนข้างสูงมากสูงจริงๆนะฮะก็อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปแล้วว่าอย่างน้อยเลยเนี่ย ถ้าจากไปโอลิมปิกเนี่ย อันดับโลกของเราเนี่ยอย่างน้อยคืออันดับสิบถ้าต่ำกว่าสิบนี่คือโคตรยากแหละเพราะว่าอันดับสิบเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วที่จะได้เข้านะครับเพราะว่ามันจะมีอ่ามันไม่มีแข่งชิงแชมป์อ่ามันมันมันไม่มีแข่งแบบว่าคัดเลือกทวีปเหมือนในครั้งที่แล้วนะที่เราไปแพ้กับทีมเกาหลีใต้นะครับผมปีนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าเรียงตามอันดับโลกเลยครับไขว้เป็น เป็นอะไรนะเป็น ตะขะ กระดูกอ่ะไขว้เป็นกระดูกงูนะครับก็แข่งกันแปดทีมแปดทีมนะฮะแปดไม่แปดก็หกทีมเนี่ยแล้วก็เอาสองทีมที่ที่สุดเนี่ยไปแข่งนะครับผมมันก็จะได้หกทีมบวกทีมเจ้าภาพคือฝรั่งเศสเป็นเจ็ดทีม มันมีทั้งหมดสิบสองทีมใช่ไหม สิบหกหรือสิบสองนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็นั่นแหละที่เหลือเนี่ย ก็จะไล่อันดับโลกนะฮะจากดีที่สุดนะฮะไปน้อยที่สุดจนครบทีมที่จะเข้าไปในโอลิมปิกนะฮะมันก็จะค่อนข้างยากแหละ ยากมากๆอ่ะ เหมือนที่เราไปแข่งที่ญี่ปุ่นเมื่อสี่เมื่อแปดปีที่แล้วประมาณนั้นนะที่มันไม่มีจัดอ่าชิงแชมป์ทวีปนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละนะฮะก็ อยากเห็นทีมชาติไทยเนี่ยไปโอลิมปิกให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามช่องวิทยาการอีกแล้วด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ